สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ก็จะเป็นการทำนายในช่วงครั้งที่สองของเดือนกันยา ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนนะคะ การทำนายในครั้งนี้ยังเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ แล้วก็เป็นการทำนายล่วงหน้าด้วยนะคะ การทำนายเนี่ยต้องบอกว่าอยากให้ดึงดูดเอาสิ่งดีๆไป อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยค่ะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้นะคะ ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องงานเงินจำนวนมากเด็ดขาด ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ สำหรับชาวสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์เนี่ยในเรือนการงานของคุณเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการงานมาอยู่ที่เรือนชะตาคุณเลย แล้วก็ในเรือนการงานนะคะ มีอังคารแล้วก็มฤตยูอยู่ อังคารเนี่ยเป็นราชาโชคนะคะ แต่อาจจะอ่อนอ่อนแรงนิดนึง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ ชาวสิงห์อาจจะรู้สึกว่าในเรื่องของการทำงานเรา มันเหมือนกับ อาจจะไม่ต้องออกแรงมากแต่ดีก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่ก็ขอให้ขยันขันแข็งมากขึ้นแล้วจะดีค่ะ อย่าหยุดพัฒนาตัวเอง การงานจะดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อพออังคารมาเจอกับดาวมฤตยู มันต้องมีการพัฒนาตัวเองตามโลกที่เปลี่ยนไปอะค่ะนะคะ มันจะมันถึงจะทำให้การทำงานมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรือนการเงินมีอาทิตย์อยู่ค่ะ อาทิตย์เนี่ยนะคะ เป็นดาวประจำราศีสิงห์เลย และในตอนนี้มาอยู่ในเรือนการเงินแล้ว ดีมาก มัน มันหมายถึงอะไรใหม่ๆค่ะ อาทิตย์หมายถึงเงินใหม่ เงินเสริม งานใหม่ รถใหม่บ้านใหม่ได้เลยค่ะ ถือว่าดีมากๆนะคะ ในเรื่องเงินถือว่าดีจริงๆ สิ่งที่จะต้องระวังก็คือความใจร้อนในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน นะ มันอาจจะมี สินทรัพย์ แต่ว่าทรัพย์สินก็อาจจะหมดไปกับสินทรัพย์ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องการลงทุนอะไรต่างๆก็ยังต้องดูให้ดีนะ เพราะในเรือนชะตาคุณเนี่ยมีพุธกับศุกร์อยู่ มันเหมือนการลุ่มหลงได้ การลงทุนอะไรกับใครต้องดูให้ดีค่ะ ดูเอกสารหลักฐานต่างๆ ในเรื่องเงินยังต้องรอบคอบอยู่นะคะ มาดูกันนะคะในเรื่องของงานกันก่อนนะจากไพ่ค่ะ ได้ สี่เหรียญนะคะ ชาวสิงห์สี่เหรียญ การทำงานนะคะในช่วงกลางเดือนเนี่ยค่อนข้างกดดันค่ะ มันมีงานมารุมมาตุ้มอยู่ที่ตัวคุณเยอะ นะ ค่อนข้างจัดการได้ยากเลยแหละต้องบอกว่าในเรื่องงานมันเต็มเลย เต็มเต็มเลยนะคะเนี่ย สองเหรียญหัวกลับด้วย บางทีทำมากกว่าหนึ่งงาน หรือเอางานมาสุมไว้ที่ตัวเองหมดเลย โดยที่ไม่ได้บอกใคร นะ มันก็เครียดเอง กดดันเองนะคะ คนรอบข้างคุณ คนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน สี่ไม้เท้าพร้อมจะช่วยคุณนะ แต่คุณอาจจะมองว่าเกรงใจ นะ แต่การที่คุณเก็บไว้ที่ตัวเองคนเดียวแล้วสุดท้ายก็จัดการได้ลำบากไม่แย่กว่าหรอคะ เพราะฉะนั้น ชาวสิงห์คะ คุณมีคนรอบข้างที่ดีนะ ที่พร้อมจะช่วยเหลือในเรื่องการงานของคุณ ขอเพียงแค่คุณเอ่ยปาก ไม่ว่าจะเป็นบริวารนะคะ หรือว่าคนในที่ทำงาน คนในครอบครัว ขอคำปรึกษาพูดคุยได้เลยค่ะ ได้เลย มีคนพร้อมรับฟังคุณ นี่คือสิ่งที่ดีนะ นะคะ ในการทำงานจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตาม ถ้าคุณมีหัวใจของการทำงานเป็นทีมนะ ไม่เก็บอะไรไว้คนเดียวนะคะ ทุกอย่างจะสำเร็จมากๆเลย ในเรื่องของการทำงานเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังก็คือลักษณะของบุคคลนะคะ ผิวสองสีถึงคล้ำนะคะ เป็นลักษณะของคนแบบ อาจจะเป็นในลักษณะผู้ชายก็ได้ที่ค่อนข้างกดดันคุณในเรื่องงาน บีบคุณอะหรืออาจจะกลั่นแกล้งก็ได้นะ คนรูปร่างใหญ่ๆก็ได้นะคะ มากดดันคุณในเรื่องของงานแบบนี้ค่ะนะคะ ซึ่งคุณรู้สึกว่ามันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากเปิด ไม่อยาก ปรับตัวเข้าหา Temperance หัวกลับ ไม่อยากปรับตัวเข้าหา นะคะ อยากจะหาทิศทางใหม่ในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร หรือเป็นงานประจำอะไรก็ตาม ถ้าเป็นงานประจำก็จะเป็นในลักษณะที่อาจจะเป็นตัวคุณเองเครียดเองก็ได้นะคะ กดดันตัวเองเองแบบ perfectionism มากๆ หรือถูกกดดันด้วยหัวหน้างานถ้าคุณเป็นลูกน้อง หรือถ้าทำธุรกิจ ก็เหมือนกับอาจจะถูก ทำธุรกิจก็คืออาจจะแบบนะมีศัตรูทางด้านธุรกิจแบบนี้นะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลง นะ คุณอยากเปลี่ยนแปลง เจ็ดเหรียญอยากเปลี่ยนแปลงกำลังดูว่าจะทำอะไรใหม่ๆได้ที่ไม่ต้องอยู่ในวงจรเนี้ย กำลังคิดกำลังหาทางนะคะไพ่เจ็ดเหรียญเป็นลักษณะของการกำลังคิดหาทางอยู่ว่า เราจะทำอะไรที่จะให้ออกจากวงจรนี้ไปได้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมันเริ่มแรงขึ้นเออในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรแบบนี้หรือการทำงานก็ตามเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะออกไปจากจุดที่มีคนที่ไม่โอเคกับเราอะ เออประมาณนี้เลยนะคะ ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากปรับตัวเข้าหาด้วยแหละ เรารู้สึกว่าไปหาทิศทางอื่นเลยดีกว่าอ่ะมันก็จะเป็นอารมณ์นี้ในการทำงานคุณจะละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะคะ คุณจะละเอียดรอบคอบมากขึ้นในการทำงานแล้วก็ในการคิดที่จะทำโปรเจกต์ใหม่หรือทำงานใหม่เนี่ยค่อนข้างคิดแล้วคิดอีกไม่ใจร้อนอันนี้ก็คือดีแล้วนะคะอืม เหมือนกับว่าอาจจะคิดที่จะอยากเปลี่ยนแปลงแหละแต่คงไม่ใช่ตอนนี้ ขอคิดขอคิดเยอะๆก่อนประมาณนี้เลยก็ถือว่าละเอียดดีค่ะใจเย็นๆนะคะ ในเรื่องของเงินนะคะในเรื่องของงานก่อนงานเด่น งานเด่นนะคะจะเกี่ยวกับการเงินต่างๆเนี่ยทำได้ดี นะคะเกี่ยวกับยานพาหนะ เกี่ยวกับงานการจัดงานอีเวนต์น่ะ ถ้าเป็นแพทย์นะจะเป็นแพทย์ผ่าตัด งานอีเวนต์ต่างๆเป็นฝ่ายจัดงาน organize อะไรอย่างเงี้ยอ่านะคะดีนะคะแล้วก็ การเกษตรพืชผลต่างๆดีนะคะเกี่ยวกับการ เกี่ยวกับกราฟิก เกี่ยวกับเทคโนโลยีก็ได้ เกี่ยวกับภาพก็ได้ นะคะ เกี่ยวกับการ เอ่อ อยู่ฝ่ายควบคุมคุณภาพอะ เออ ค่อนข้างละเอียดและทำได้ดีนะคะ ในเรื่องเงินของชาวสิงห์นะ เรื่องเงินของชาวสิงห์คุณเก็บเงินได้อย่างที่ใจต้องการ เก็บเงินได้แม้ว่าจะกดดัน <laughs> มันเหนื่อยนะ กว่าจะได้เงินแต่ละก้อนมาเนาะนะคะ ชาวสิงห์ค่อนข้างรู้ดี แต่มันก็อย่างที่บอกไปมีเรื่องให้ใช้จ่าย บางคนก็เปลี่ยน ยางรถ เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับยานพาหนะ ซื้อรถซื้อบ้าน ได้รถได้บ้านใหม่ เรื่องเงิน ได้รถได้บ้านใหม่เลย งานนี้นะคะ ไม่รถก็บ้านอะ เออ ต้องได้นะคะ หรือมันอาจจะเป็นการเก็บเงินเพื่อมาแบบเฉลิมฉลอง เป็นงานมงคล บางคนอาจจะมีเรื่องงานดีๆ เกิดขึ้นในบ้านก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะ เงินที่เก็บมาอะไรประมาณนี้ หรือการเปิดตัวใหม่ การลงทุนการเปิดตัวธุรกิจอะไรอย่างนั้นนะคะ จะมีแบบนี้เกิดขึ้น คือมันเป็นการเสียเงิน แต่ว่ามันไม่ได้เสียไปเลย มันได้อะไรคืนมานะคะ แล้วก็ ในเรื่องการเงินยังต้องระวังคนผิวสองสีถึงคล้ำ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลที่จะสร้างปัญหาในเรื่องเงินให้ตลอดเวลาเลย หรือมาโกงเงินเราก็ได้ให้ระวังคนลักษณะนี้ไว้นะ ชาวธนูแบบนี้ให้ระวังเอาไว้เลย คุณก็ไตร่ตรองดีนะ เวลาที่คนเข้ามานะคะ ก็ขอให้ระวังไว้อย่างต่อเนื่องแล้วกันนะ ในเรื่องเงินนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดที่จะเอาเงินไปลงทุน แต่ว่าส้มก็อยากให้คุณคิดดีๆ โดยเฉพาะการลงทุนกับคน หรือกับการไป ทำธุรกิจอะไรต่างๆ ก็ขอให้คิดดีๆ ให้ละเอียดนะคะ ส้มคิดว่าคุณละเอียดอยู่แล้ว อืม นะคะ และใครที่เคยทำคุณไว้ในเรื่องเงินน่ะ ส้มคิดว่าคุณก็คงจะไม่ ไม่รับเข้ามาเป็นครั้งที่สองแล้วแหละ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ นะคะ จัดการการเงินได้ดีนะคะ ถือว่าแม้ว่าจะมีการใช้เงินเยอะอยู่ในช่วงกลางเดือน แต่ว่า จัดการการเงินได้ดีค่ะ ในเรื่องของโชคลาภเนาะ แหล่งพลังงานโชคลาภค่ะของชาวสิงห์นะคะ เจ้าที่เจ้าทาง The Moon ลองขอนะ ลองขอดูเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ คนผิวสองสีถึงคล้ำผู้ชาย นะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ชาววันจันทร์ ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกค่ะ Four of Cups ชาวธาตุน้ำอีกแล้ว มีนกรกฎพิจิกผู้หญิง หรือมาจากเลขที่ชาวสิงห์ไม่ชอบ เลขที่ชาวสิงห์รู้สึกว่าเบื่อแล้วเลขเนี้ย ไม่ชอบเลย มันใช่เหรอ เนี่ย มันใช่ เออ มันใช่นะคะ เลขนำโชคของชาวสิงห์ค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังกันยานะคะ คือ เจ็ด เจ็ดหนึ่งหก อ่า นะคะ เจ็ดหนึ่งหก นะคะ บางคนมาจากทะเบียนรถ บางคนมาจากสัตว์เลี้ยง บางคนมาจากคนรักคู่รักได้ด้วยนะคะ เจ็ดหนึ่งหก ค่ะ สุขภาพ <laughs> ลืมบอกสุขภาพ เอามาบอกทีหลังได้นะคะ สุขภาพนะคะของชาวสิงห์ที่ต้องระวังเลยก็คือเรื่องของสายตานะ สายตานะคะ เข่าขาต่างๆ แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับ ผดผื่นอะ สิว ฝุ่นละออง บางทีคุณอยู่ในพื้นที่ที่มันแบบ แสงอาจจะส่องถึงนะ แต่ว่ามัน มันไม่พออะ มันอับ มันฝุ่นเยอะ นะคะ ดูแลบ้านเรือนอะไรต่างๆให้ดี ความสะอาดนะคะ ให้ดีนะ อืม นะคะ แล้วก็เวลาออกไปข้างนอกด้วยก็ต้องดูแลตัวเองในเรื่องของผิวพรรณ ผิวหนัง นะคะ ระมัดระวังผดผื่นคันสิวแบบนี้จะเยอะนะคะ Queen of Cups หัวกลับนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความเครียด ความใจร้อนนะคะ เอาเบาหวาน กรดไหลย้อนแบบนี้ โรคที่เกี่ยวกับน้ำ โรคไต โรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานน้ำเยอะๆ น้ำเปล่านะ ไม่ใช่น้ำหวาน ทานน้ำเปล่าเยอะๆ ต้องพยายาม เออ นะคะ เข้าใจว่ามันไม่อร่อย แต่มัน <laughs> จำเป็นจริงๆเนาะนะคะ เอ่อ สำหรับไพ่ Oracle นางฟ้ามีอะไรมาบอกนะ มีอะไรแนะนำในเรื่องงานเงินของชาวสิงห์นะคะ Gratitude นางฟ้าบอกนะ นางฟ้าบอกว่ามันเป็นเรื่องของความกตัญญูหรือให้ทำดีกับคนที่เขาดีกับเรา มันเป็นการคีปเขา มันเป็นการเก็บเขาไว้ มันเป็นการเก็บ connection ดีๆเอาไว้ ทุกคนน่ะ เวลาทำดีกับคนอื่นเขาก็หวัง อย่างน้อยไม่ได้หวัง เป็นในเรื่องของการตอบแทน เป๊ะๆ แต่หวังเป็นในเรื่องของการที่ไม่เป็นศัตรูก็พอ เข้าใจใช่ป่ะ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้ทำดีกับคนที่เขาดีกับเรา นะคะ คนที่เขาไม่ดีกับเราอยู่ห่างๆ แต่ขอให้ระวัง และทำดี หมั่นทำดีสม่ำเสมอกับคนที่เรา เขาทำดีกับเราสม่ำเสมอ มันจะเป็นพลังงานที่ดีค่ะ เป็น connection ที่ดีค่ะ นะคะ connection ดีอ่ะ มันก็มีชัยไปกว่าครึ่งเหมือนกันนะ เออ เพราะฉะนั้นเก็บ เขาเหล่านี้เอาไว้ ด้วยการที่ตอบแทนเขาบ้างนะคะ ในยามที่เรามีกำลัง อืม นะ Angel of Action นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของ ความ สม่ำเสมอค่ะ เป็นนางฟ้าของเรื่องของการกระทำ อ่า energy ของความกระตือรือร้นนะนะคะ ก็ต้องทำให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วมันจะดี ง่ายๆอ่ะ คือถ้าทำอะไรทำให้สม่ำเสมอทุกอย่างมันออกมาดีอยู่แล้ว มีความกระตือรือร้นในการทำงานนะคะ Look up look forward เห็นไหมคะว่าอะไรที่ไม่ดีคน toxic อะไรที่ toxic ปล่อยไปเลยค่ะ เดินหน้ารับสิ่งดีๆ มอบให้กับตัวเองก่อน อืม นะคะ การเก็บไว้มันสำคัญนะ คือถ้าเราคิดว่าการเก็บคนดีๆไว้อะ การมุ่งหาพลังงานดีๆมันสำคัญ เพราะว่า คือบางทีถ้าเราคิดว่า ก็เขามาทำให้เราเองอะ เราไม่ได้ขอ อ่า นะคะ เรื่องของคนดีๆอะ ก็เขามาทำให้เราเองอะ เราไม่ได้ขอ เราไม่ต้องตอบแทนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ค่ะ แต่มันก็จะจบแค่นั้นเลย เราก็จะไม่ได้มี connection อะไร นะคะ เออ มันก็คือเสมอตัว แต่ถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ในระยะยาวๆ connection สำคัญนะ การที่เราเก็บคนดีๆเอาไว้ มันก็ดีกว่าเราไม่มีอะไรเลย เออ ต้องบอกแบบนี้นะคะ แล้วบางทีมันมีผล ผลจากเรื่องตรงนี้ การให้และรับไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย ในบางทีที่เราทุกข์จริงๆอ่ะ มันกลายเป็นว่าเราล้มบนฟูกอ่ะ เรามีคนที่อุปถัมภ์ค้ำชู อย่างต่อเนื่องกันมา เพราะว่า คนเรามันชีวิตไม่แน่นอน ต้องบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นมุ่งหาพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็ให้สิ่งดีๆกับคนที่ดีกับเรานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวสิงห์นะ ขอให้ชาวสิงห์ทุกคนนะคะ ก้าวหน้าสำเร็จในการทำงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ